สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่วินเพื่อนลุงป้านาอา ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ วันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผี แล้วก็พี่ซ่านะครับจากช่องนาย Official แล้วก็พี่เมาส์นะครับจากช่องเมาส์เดินป่าล่าผีนะ
ครับผม ครับ
ฝากพี่ๆเพื่อน FC ทุกท่านนะครับ ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้พี่ซ่าแล้วก็พี่เมาส์ด้วยนะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจเนี่ยให้พวกเราเนี่ยได้ทำคลิปด้วยกันนะครับ จะได้มีแรงบันดาลใจในการทำคลิปนะครับพี่ๆแล้วใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องผมใหม่เนี่ยผมก็ต้องขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเช่นกันนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเรานะครับทั้ง3คนเนี่ยจะกลับมายัง location เด็ดอีกหนึ่งโล นั่นก็คือ location ผีปอบนะครับ
ครับ
ซึ่งเราเนี่ยไม่ได้มา เนี่ยค่อนข้างนานเลยนะพี่นะ
นาน
ไม่รู้ว่า เดือนหนึ่งได้ไหมพี่ น่าจะได้อยู่นะ ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ไม่ได้มาเลยนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะกลับมาดูผีปอบกันนะครับ มีพี่ๆเพื่อน FC เนี่ยเรียกร้องกันมาเยอะนะครับ ว่าอยากให้เราเนี่ยกลับมาดูปอบนะครับ แล้วล่าสุดเนี่ยมีช่องหนึ่งนะครับ พี่สอนมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ เขาก็มานะครับ ก็เจอยายนะครับ ยายเนี่ยมานั่งคุยดีๆด้วยนะครับ ก็เราไม่รู้เนี่ยว่าเราเดินเข้าไปเนี่ยจะเจอแบบนั้นหรือเปล่านะครับ โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเดินเข้าไปกันครับไป
ไปครับพี่ๆเพื่อนลุงป้าน้าอาทุกท่านนะ เราฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดตาม
พี่ชา ใช่ป่ะ ใช่ปอบป่ะ
อะไร
นั่งทำทึงกันเนาะ มันก็ใช่ก็ชัวร์แหละเบิร์ดเบิร์ด
เฮ้ย
เขานั่งรอไก่อยู่หรือเปล่าวะ
ต้องคอยส่องทางด้วยนะครับล้อข่าว นั่งรอไก่เหรอ
ไม่มีเลย
วันนี้ไม่ได้เอาไก่เอาเหล้าคุ้งเหล้าขาวมาให้หรอกนะ
ปักจางนะครับนะ
ใครอยากให้มาเส้นไหว้อะไรคอมเมนต์บอกใต้คอมเมนต์ได้นะครับ
ช่วงเนี้ย ตังจะซื้อไก่มาให้ไม่มีนะยาย อะไร
โอ้โห ขาผมเจ็บเฮ้ย
ไปหลังบ้านแวบ
เจออยู่ หากินไก่ป่าไปก่อนยาย เฮ้ยแกกินอะไรวะ
ๆนั่นไง นั่นไง
เจอไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นั่นนั่น
พี่อย่าเข้าใกล้นะขาผมเจ็บผมวิ่งไม่ไหวนะ
ยาย วันนี้ไม่ได้เอาไก่มาให้ไม่โกรธกันนะยายนะ
หัวเราะเยาะเฉยเลย
มาแล้วเว้ยวีซ่า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
อยู่ของแกได้ไงวะ
เฮ้ย น่ะ
ทำไม
มันทำอะไรวะ
แกทำอะไรของแกวะ
ไม่รู้ เอ้ยดู อย่าเข้าไปใกล้เกินนะพี่
ระวังตัว
ดูเฮ้ย โอ้ย หาเขาเจ็บ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมานี้
นะพี่ต้าพี่ต้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ต้องคอยสั่งทางเดินอย่างเดียวเลยพี่ ขาผมเจ็บ
ยาย ยายกินอะไรหรือยังยาย
ยายครับ ได้ยินไหมพี่
ระวังนะพี่ซ่า อย่าเข้าไปใกล้มากนะ
ยายกินอะไรแล้วยังครับ
ตอนนี้แกไปกินแล้วไง
โอ้มันบ้านเนาะ
แกไปทำอะไร บนบ้าน เอาอะไรไปกินก็บอก เฮ้ยนั่น
เฮ้ย
ใจเย็นยาย พวกผมมาดี
พี่ พี่
เดินมานี้เว้ย
พวกผมมาดียาย
แกน่าจะหิวไก่หิวเหล้าเปล่าวะ
นี่มันตัวยายหรือตัวหลานวะ
ไม่รู้อ่ะ
หายไปไหนวะ
เฮ้ย อะไรตรงนั้นวะพี่เมาส์
ไหน
นู่น พี่
ไม่รู้เหมือนกัน
ผมเจออะไรไม่รู้
ไปดูดิเห็นแบบ
ไม่ใช่ชุดดำพี่
ฮะ
ไม่ใช่ชุดดำ เฮ้ยหรือว่ามีปอบหญิงปอบชายวะพี่
ปอบหญิงปอบชายปอบยายปอบหลานอะไรเฮ้ย
เอ้ย
พี่ซ่าระวังนะพี่ซ่า
เฮ้ย
เดินมาทางนี้ไว้
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เอายายไม่เอา เฮ้ยเฮ้ยไอ้หมอ
ระวังระวัง
เฮ้ย
ผมมาทางนี้แล้วพี่ซ่า
เฮ้ยบอกไม่มี เฮ้ย เฮ้ย
ยายหิวนะครับ ยายจะกินไก่นะครับ
บอกว่าไงอยากกินไก่เหรอ
มันจะกินไก่
พวกผมไม่ได้ เอาอะไรติดมือมาจริงๆยาย คือไม่ได้มานานแล้วไม่คิดว่ายายยังอยู่
พี่ซ่า
เฮ้ย เอา พวกผมไม่คิดว่ายายจะยังอยู่ ก็จะคราวนู้นที่เอาไก่มาให้ยายอ่ะ ก็คิดว่ายายยังไม่อยู่แล้ว
ระวังนะครับผมฝั่งนี้ผมอยู่พี่ซ่าสองคน
เฮ้ย
เฮ้ย
เบิร์ดระวัง
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ซ่าระวังนะพี่ซ่า
ไอ้เหี้ยหิวจัดเลยไอ้โง่เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
พี่ซ่า
ไอ้เหี้ย กูว่าหิวจัดแน่ๆละแบบนี้ แย่แล้ว
พี่ซ่าระวังนะพี่ซ่า
เฮ้ย เฮ้ย
มันจะหิวไก่นะครับ
เฮ้ย
เมื่อกี้พูดภาษากะเหรี่ยงนะครับว่า หิวไก่นะครับไม่ได้เอาไก่มาให้กิน
เฮ้ย อ่า
ไม่รู้นั่งกินไหนครับ
อะไรกันวะเนี่ย หาที่บังภัยได้ก่อนวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดินไวขนาดนั้นอ่ะ
พวกผมวิ่งไปขอบเดินโคตรไวเลยนะครับยาย
เฮ้ย อ่ะ โอ้ยน้ำลายเหนียวหมดแล้วโอ้ กินคนได้ไง บ้าเปล่า
ขึ้นบนบ้านเนี่ย อะไรต้องอะไรอยู่บนบ้านอย่างอะ
นึกว่าจะไม่อยู่แล้ว ไม่ได้มานานแล้ว มายังไม่เจออีก
ถ้าระวังนะเหมือนจะมาทำร้าย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ยาย คุยกันดียาย เดี๋ยวนายมาเอาไก่มาให้ ไปกินคนไม่ได้นะยาย เป็นเวรเป็นกรรมเป็นบาป กินไก่กินกานู่น วันนั้นน่ะฉีกไก่สดๆเลือดกระเด็น
ที่กินเหลือแต่โครงไก่ กินไปโอ้โหเครื่องในเละอะ
จัดให้อย่าง สะใจเลยโอ้โห วันนี้ยังจะมาทำร้ายกันอีก
ไปไหนแล้ว
หาย ระแวงทางนู้นก็ระแวงทางนี้
อะไรพี่ เฮ้ย เสียงอะไร ทางไหนพี่
ดำๆแวบๆอยู่
เอ้ย ไวจังวะ
อีท่า
วิ่งมาดิพี่
ไอ้เมาตัวโคตรใหญ่ไปทางนู้นยาย
ผมบอกจะกินพิซซ่า กินพวก
พี่วิ่งออกมา อันตราย
เขาไม่กินผมหรอกผมไม่ได้อาบน้ำ เขาจะกินพิซซ่าพิซซ่าเนื้อหอม
วิ่งออกมาพี่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย มาหรือเปล่า
พิซซ่าขึ้นบนบ้านแล้วพี่
ระวังกระโดดใส่นะ วิ่งออกมาพี่
ยายไอ้เหี้ยตัวหน้าต่อตากูไหนกัน
ยายกินพิซซ่านะครับ
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ เฮ้ยไหน
เฮ้ยเฮ้ย
พิซซ่าระวังนะ
บ้าหรือเปล่า มีกี่คนได้ไง
เขาบอกจะกินคนไม่กินไก่
ทำไม หิวไก่แต่ไก่ไม่มีมา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไปไหนแล้ว
มันเข้าไปในกอไผ่อะ
วิ่งกวดพิซซ่ามาเลยนะครับ
เฮ้ย มาแล้ว ไก่ไม่มีมาด้วยไม่น่ามาเลย
เขาบอกว่าไม่กินไก่อย่ากินคนเมื่อกี้เนี้ย
ไม่มีไก่มาด้วยไม่น่ามาเลย
ระวังพี่ เฮ้ย นี่นะครับเดี๋ยวคนจะหาว่าผมตัดต่อ ดูนะ ว่านี่ เอเบลเลอร์เลยนะครับ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยพี่ ไปเอาไม้ตีมัน เอาไม้ตีมันพี่เมา
ไม้เว้ย
หาไม้อย่าเมากูตีจริงๆนะยาย
เจ็บขาไม่ไหวหรอก เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ เฮ้ย
มันจะเอาเราให้ได้เลยวะ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
จับพิซซ่าให้ได้เลย
เขาจะเอาให้ได้เลยอ่ะ
ยายเย็นๆนะ
นั่งทำอะไรวะ
อะไร กูว่าเจอตัวอะไรแน่
กบเหรอ
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ตอนนี้กินอะไรสักอย่าง
กบเขียด
เฮ้ย ไปดู
พี่ซ่าเข้าไปเขาจ้องพี่ซ่าอยู่อะ
ระวังนะพี่
ดู อยากดู เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
จริงอะยายเฮ้ย เฮ้ย
บอกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
บอกแล้ว
เฮ้ย หายใจไม่ทั่วท้อง ใจเต้นตุ้มๆต่อมๆหายใจไม่ทั่วท้อง ยาย คุยกันดีๆ เดี๋ยวรอบหน้าเอาไก่มาให้
ยาย
ได้ยินไหมยาย เข้าใจไหมยาย เอ้ายายฮานี่ไหม ฟาดจริงนะยาย บอกแล้วนะไม่ทำร้ายกันนะ
ใจเย็นพี่
อะไรนะ เออ คุยกันเข้าใจกันก็ดี ไอ้เมาสัญญายาย รอบหน้าไอ้เมาเอาไก่มาให้
ผมเงี้ยเลยพี่
หายไปไหนแล้ววะ
งวดที่แล้วผมเอามาไม่เหลือเลยนะเนื้อเหลือแต่กระดูกไว้ให้พวกผม
หายไปไหนแล้ว
กินแบบอย่างอร่อยมากเลยไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย อะไรบนป่าทางนู้นวะ
ไหน
ต้นไม้กอไผ่ก็สีนะครับ
ทางนู้น ซ้ายมือ
ลมก็แรง อะไรพี่ซ่า
นี่ทางไหน
เห็นมันมีแสงทางป่าทางนู้นด้วยวะ เป็นเรื่องอะไรแวบๆวะ
ไปดูที่ไปดู
ยายหายไปไหนวะ
อะไรวะ อะไรเนี่ย
ไหน
สะท้อนแสงอยู่นะ
ไม่รู้ ขวดน้ำมั้ง ยายไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้เหมือนกันอยู่ดีหายแวบไปเลย
ยายหายไปไหนแล้วพี่
เฮ้ย อ๋อดูบนหิ้ง หิ้ง หิ้งหิ้งหิ้งบนนี้หน่อย ช่วยระวังกันด้วยนะ
มีอะไรไหม
อ๋อนึกว่าใครมาทำพิธีอะไร ใหม่เพิ่มอีก คือ
มีอะไรไหมพี่
ไม่มี
ถ้าไม่มีก็รีบไป
พี่นึกว่ามีใครมาทำพิธีอะไรเพิ่มอีก หายไปไหนแล้ววะ
พี่ต้องมาเก็บเอาด้วย
ไม่รู้เอาน่าจะเข้าใจแล้วมั้ง
พี่
บอกไว้แล้ว พี่คราบเลือดดูดิ
ไป
เต็มเกอะ
ยายก็หายไปไหนไม่รู้ตอนจังหวะนี้แหละเดี๋ยวรีบออกก่อน
เต็มเกอะกลับเข้ารอบพี่เอา เดี๋ยวรอพี่เลย
โอเคนะครับพี่ๆตอนนี้เนี่ยเราทั้ง3คนนะครับได้ออกมายังนอกสถานที่กันแล้วนะครับพี่ๆ
ใช่ครับ
ก็พี่ๆเพื่อนเนี่ยโปรดเห็นใจเรานิดนึงนะครับผมเนี่ยอีกอย่างก็เจ็บขาด้วยนะครับแล้วอีกอย่างเนี่ยยายเนี่ยเหมือนพยายามจะเอาชีวิตเราเลยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้เอาไก่มาให้ยายนะครับ
เหมือนหิวอ่ะ
ใช่ครับ
บอกกูจะกินไก่กูกินไก่อย่างเดียวเว้ย
ใช่ครับก็โอเคนะครับพี่ๆเดี๋ยวยังไงเนี่ยพวกผมทั้ง3คนเนี่ยขออนุญาตเนี่ยเดินทางเนี่ยกลับบ้านกันก่อนนะครับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเนี่ยให้พวกผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วอย่าลืมนะครับไปกด
ครับผม
Subscribe ให้ช่องพิซซ่านะครับจากช่อง Nine Official แล้วก็พี่เมาส์นะครับเมาส์เดินป่าล่าผีนะครับฝากเข้าไปกดติดตามให้พวกผมด้วยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ